สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็แนวทาง หุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิจีนฮั่งเส็ง ไต้หวันแล้วก็เกาหลี งวดประจำวันพฤหัสที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ วันอังคารกับพุธพี่น้องไม่ได้ลงคลิปนะคะ พอดีไม่ว่างก็เลยไม่ได้ลงคลิป แต่ว่า ลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะ ส่วน เดี๋ยวแล้วพี่น้องก็มาจดลงสมุดเดี๋ยวดูนะ วันอังคารนะคะ อ่ะวันอังคารวันอังคารพี่น้องให้เด่น ให้เจ็ดกับสองนะคะ อ่ามาสิบสองเด้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเด้งนะคะ ใครที่ตามที่โพสต์ชุมชนก็จะเห็นนะคะ อ่า วันอังคารสิบสองเด้ง ส่วนเมื่อวานนี้นะคะของวันพุธ ของวันพุธที่สามสิบ พี่น้องให้เด่นเก้าแล้วก็สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาหกเด้งนะคะ มาหกเด้งนะ อันนี้วันเมื่อวานนี้มาไม่เยอะเลยนะคะ มาแค่หกเด้งเอง เกาหลีไม่มานะ นอกนั้นก็มาหมดแต่มาแค่รอบเดียวนะคะ ไม่เด้งเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้สำหรับวันพฤหัสนะ พี่น้องให้ เน้นรูดนะคะ พี่น้องให้เด่นที่ หนึ่ง แล้วก็ห้าค่ะ หนึ่งแล้วก็ห้านะคะ จับคู่ก็จะมี หนึ่งศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์ อ่า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด ห้าก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะคะ สำหรับ วันพฤหัสนะ ดินหนึ่งแล้วก็ห้าค่ะ นี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด นะ สำหรับสายรูดนะคะ วันพฤหัสนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเนาะขอให้เก้าเด้งสิบเด้งสิบสองเด้งนะคะ ขอให้เด้งเหมือนวันอังคารนะวันอังคารสิบสองเด้งเลยนะแต่ก็ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะสมาชิกท่านไหนที่ไม่เห็นคลิปพี่น้องก็อย่าลืมนะคะถ้าไม่เห็นคลิปพี่น้องก็คือ กดเข้าไปที่หน้าช่องนะคะและด้านบนจะมีคำว่าชุมชนก็คลิกเข้าไปเลยค่ะกดเข้าไปเลยที่ชุมชนมันก็จะเหมือน เฟซบุ๊กนะคะสามารถ โพสต์เหมือน Facebook เลยนะคะฉะนั้นก็กดเข้าไปดูได้นะคะสำหรับใครที่ไม่เห็นคลิปพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ได้ลงคลิปนะเพราะบางทีพี่น้องก็ไม่ว่างจริงๆนะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้อย่างวันนี้ก็ เหนื่อยก็หลับแต่ว่าวันดีหน่อยที่ไม่ได้ทำงานนะคะก็แต่ก็นอนหลับค่ะตื่นมาก็ อ่ะตายละอ่ะมาทำคลิปซะหน่อยละกันก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะจะไปนอนต่อแล้วค่ะง่วงมากเลย ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะเรามาลุ้นกันนะคะ สำหรับหุ้น คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สำหรับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ